วันนี้เขาฝากมาบอกว่าอะไร เขาฝากมาบอกว่า คุณคือคนที่ใช่ คือความรักที่เขาตามหามาโดยตลอด วันนี้เขาได้เจอแล้ว ซึ่งเธอคนนั้นก็คือคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่แท้ คือเดสตินีของเขา ช่างเป็นพรหมลิขิตของเขาเสียเหลือเกินที่ได้มาเจอคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเพียงภาพฝันหรือเป็นเพียงจินตนาการ แต่เขารู้สึกว่าในใจของเขานั้น ช่างมองคุณเลิศเลอมากๆเลยค่ะถึงแม้จะมีอุปสรรคยังไง เขาก็ยังรักคุณ และคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ